ใครที่กำลังมองหารถเก๋งแสนกว่าบาทนะครับ สวัสดีครับ พบกับอั้มรถบ้าน168 อีกแล้วนะครับ หรืออั้มวีออสนะครับผม ใครที่พลาดคันที่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ คันนี้เราจัดให้ใหม่นะครับ รถเข้าใหม่ คันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ 1.5 TRD ย้ำนะครับพี่ๆ TRD แท้จากโรงงานนะครับ คันนี้ได้เป็นรถปี 2011 เดี๋ยวพามาชมนะครับ คันนี้นะครับ ตัวกระจังหน้านะได้เป็นโครเมียมนะครับ สวยเดิมจากโรงงานเพิ่มความหรูและสปอร์ต ได้ชุดสเกิร์ต TRD แท้นะครับ TRD Sportivo จากโรงงานมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอก ต้องบอกเลยว่าไฟตัดหมอกเนี่ยเขาเป็น LED แล้วเป็นแสงสีขาวนะครับ แล้วตัว ไฟหน้าโคมไฟหน้าเขาจะออกรมดำนิดนึง เพราะว่าของ TRD เนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวธรรมดานะครับ เพิ่มความสปอร์ตดุดันนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อ TRD นะครับขอบ 15 นะ เป็น two tone เป็น TRD Sportivo แท้ TRD แท้ต้องมีโลโก้ TRD สีแดงนะครับ สวยนะครับ เครื่องนะครับเป็น VVTi แล้วนะครับ แล้วก็ตัว TRD เนี่ยเขาได้เป็นตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วนะครับพี่ๆ บอกเลยว่ารถสวยพร้อมใช้อยาก เปิดราคาแบ่งปันนะครับ ให้พี่ๆ เดี๋ยวพี่ดูให้จบท้ายคลิป เดี๋ยวอ้ำมาแจ้งราคาท้ายคลิปนะครับ มากันต่อเลยครับ มือเปิดประตูนะครับ ได้เป็นตัวโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับฝาครอบถังน้ำมันนะครับ เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ นี่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับพี่ๆ ได้สติกเกอร์ TRD Sportivo สวยลงตัวกับตัวรถมากนะครับ อันนี้มาจากโรงงานนะครับพี่ๆ พามาชมด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ เขาให้เป็นตัวสปอยเลอร์นะครับจากโรงงานนะครับตัว TRD นะครับ มาพร้อมกับตัวโลโก้ TRD Sportivo ไฟท้ายนะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วครับพี่ๆ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยกะระยะ 2 จุด แล้วก็เป็นตัวชุดสเกิร์ตนะครับ ด้านท้ายมาพร้อมกับปลายท่อ JS นะครับ เดี๋ยวพาชมนะ คันนี้ได้ปลายท่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยครับ Vios เนี่ยบอกเลยว่าห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางมากเลย แล้วก็คันนี้ได้ถาดท้ายไปแล้ว พี่ๆจะใส่ของซื้อกับคงกับข้าว ของหกน้ำหกสามารถเอาผ้าเช็ดได้จะไม่เลอะจะไม่เหม็นอับกับตัวรถนะครับ พามาชมนะครับพี่ภายในคันนี้สวยมากภายใน TRD นะครับจะได้เป็นตัวเบาะหนัง แล้วเพิ่มความสปอร์ตไปมากกว่านั้นนะครับ จะได้เป็นเบาะภายในสีดำตัดแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะ อยากให้พี่ๆนะ เอารถคันนี้นะไปใช้งานมันมีแต่ความเท่นะครับ แล้วคันนี้ได้ตัว scuff plate กันรอยนะครับ สวยงามนะครับพี่สวยงาม พามาชมด้านหน้ากันบ้างนะครับพี่ๆ คันนี้นะครับได้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ บานคนขับออโต้แล้วก็กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับ คันนี้มีตัวปิดเปิดไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมใช้จริงๆครับพี่ๆคันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังเป็นดำตัดแดงนี่ไม่พูดไม่ได้เลยของแต่งกับพี่เป็นตัวเกจนะครับเกจวัดอุณหภูมิหม้อน้ำกับวัดแบตนะครับ พาไปชมด้านซ้ายคันนี้มาพร้อมกับเครื่องเสียงนะครับเป็นจอ Pioneer เครื่องเสียงแบรนด์นี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวไว้คู่นะครับคันนี้นะครับแอร์เป็นแบบแอร์ลูกบิดมือหมุนนะครับพี่คันนี้เกียร์นะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบเกจไทเป็นแบบขั้นบันไดนะครับขับขี่ในเมืองนะครับสนุกปลอดภัยเร่งแซงประหยัดน้ำมันนะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องด้านหน้านะครับว่าคันนี้สวยมากๆครับพี่ๆตามมาดูเลยคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ 1NZ นะครับทนทานประหยัดน้ำมันนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าคันนี้ล้างทำความสะอาดมาให้เป็นที่เรียบร้อยซุ้มโช้คหน้านะครับทั้งซ้ายและก็ขวานะครับคันนี้นะบอกเลยว่าเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คอยู่ครบฝากระโปรงนะครับโลโก้ Toyota มกอยู่ครบครับพี่ๆมา ตามสัญญาครับพี่ๆแจ้งราคาเลยนะครับคันนี้เอาไปราคา 169,000 บาทนะครับสนใจติดต่อนะครับ 099-342-9144 ใต้คลิปนี้เลยครับกับอั้มรถบ้าน168 หรืออั้มวีออสนะครับย้ำอีกทีนะครับเต็นท์ของเรานะครับอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับพี่ๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนี่เลยนะครับป้ายสีเหลืองๆแบบนี้นะครับกับอั้มรถบ้าน168นะครับถ้าหาไม่เจอนะครับพี่โทรมาก่อนนะครับโทรมาก่อนเดี๋ยวอ้ำส่ง location ให้โอเคครับพี่วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับพี่สวัสดีครับ